สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่นาดาก็จะมารีวิวของอีกแล้วนะคะ พี่นาดารีวิวของตั้งสองรอบเลยนะคะ รอบนี้จะเป็นอะไร เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ พี่นาดาขอฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พี่นาดาด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะไปรีวิวของกันเลย ติ๊งและนี่นะคะคือของที่พี่นาดาจะรีวิวค่ะ
คืออะไรคะเนี่ย
มันคือเซ็ตทำพวงกุญแจค่ะ พี่นาดาสั่งมาจากในเน็ตนะคะ
อื้อหือมาดูกันเลย
มาเดี๋ยวคุณแม่มาถ่ายด้านหลังพี่นาดาก็ได้
ถ่ายตรงนี้ก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ เวลาเราเปิดนะคะ เราก็เปิดแบบนี้
ว้าว อุ้ยน้องดิวอยู่ในบ้าน
ว้าว
มันมีอะไรบ้างคะเนี่ย เอาออกมาให้เพื่อนๆดูทีละอย่างสิคะ
เดี๋ยวเราจะเอาออกมาให้ทุกคนดูทีละอย่างนะคะ อันดับแรกก็จะมีวิปครีม
วิปครีมมีกี่สีคะเนี่ย
มีสองสีค่ะ มีสีชมพูเข้ม
โอ้ มีสาม
มีสีชมพูอ่อน อ๋อ มีสาม
มีสามสีนะคะวิปครีม
แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็น ปากกา
ปากกานี้ไว้ตกแต่งใช่ไหมคะ
ไม่แน่ใจนะคะ นี่ก็จะมีกาวสองหน้าค่ะ
กาวสองหน้า
อาจจะเอาไว้ติดกับตัวเรซินหรือยังไง อันนี้เป็นเป็นถุง
อ๋อ เอาไว้ใส่เวลาเราทำเสร็จแล้วเผื่อขายใช่ไหมคะลูก
เผื่อเราทำขาย
อ๋อ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นพวกสติกเกอร์ แล้วก็จะเป็นตัวเจ้าเซตพวงกุญแจ
โอ้
แล้วก็เป็นสายของน้องนะคะ
อื้อหือแบบนี้
แล้วก็มี นี่ค่ะทุกคนเป็นตัวเรซินติดนะคะ มีตัวเรซิน
โอ้อันนี้เป็นตัว ชึบชึบ
แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
กล้องไม่ค่อยโฟกัส
หัวบีบค่ะ
มันบีบต้อง
เพราะว่าเดี๋ยวพี่นดาจะยกตัวอย่างให้ดูนะ เพราะว่าถ้าไม่มีหัวบีบเนี่ย มันจะอยู่ในลักษณะนี้ ถ้าบีบออกมามันอาจจะแบบไม่สวยเนาะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นหัวบีบสำคัญนะคะทุกคน แต่มันไม่ได้มีแค่อันเดียวนะ มันมีสามอันค่ะ นี่มันมีสามอันค่ะทุกคน แล้วก็อีกอันนึงนะคะ เป็นหัวบีบแบบแบนค่ะ
อืมมีหัวบีบหลายทรงด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีน้องพวงกุญแจ
อ๋อ มีหัวบีบแบบนี้หลายทรง
ใช่ แล้วก็มีน้องตัวเรซินนะคะ
อือฮึ
เรซินเยอะมาก อันนี้ใช่เนี่ย
แหนบคืออะไรคะ
มันเป็น มันเป็นที่คีบตัวเรซินให้ติดกับวิปครีม
อืม พอบีบวิปครีมเสร็จแล้วก็คีบไปใส่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจ พวงกุญแจเยอะมาก
พวงกุญแจเยอะมาก เป็น เป็นกี่อันอะ ถึงยี่สิบไหม
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
โอ้ ประมาณเกือบสี่สิบอุ้ยอันนี้เป็นตัวอะไรอะ
มันคือน้องคุโรมิหนูเห็นมันอยู่ด้านใต้
อ๋อ เขาเอามาให้ทำอะไร ให้ ให้ติดหรือเปล่า
น่าจะให้ติดนะ แต่น่าจะไม่ให้ติดกับ อันนี้แน่เลยเพราะว่ามันเกินแล้ว เขาอาจจะ
เกินก็ได้ไง
ให้เราแบบติดกับเคสโทรศัพท์หรือเปล่า
อาจจะเป็นไปได้
อืม
อันนี้เป็นที่ตั้งเหรอคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
น่าจะแบบว่าพอเราบีบเสร็จแล้วก็แขวนไงคะพี่ให้ดาลองแกะดูค่ะ
อืมใช่พี่นาดาเคยเห็นเขาทำแล้วเขาเอาแขวนกับอะไรสักอย่างนี่แหละ
อืมนี่แหละแขวนไก่ต้นนี้แหละต้นไม้เนี่ย
ว้าย เขากวางใหญ่มากเลยแม่
นี่นะคะใช่เลยแล้วเราก็จะก็ต้องแขวน
แขวนบนเขากวา
พอทำเสร็จใช่
ง
ทำเสร็จแล้วเราต้องแขวนบนเขากวาง
นี่เราต้องหันไปด้านนี้นะ
ใส่ไม่ถูกหันไหมนะ
ใส่ยังไงเนี่ย
ถูกทางไหมคะเนี่ย นี
นี่่เราเราก็จะเอาน้องพวงกุญแจมาแขวนตามเขากวางนะคะแต่
อ๋อ
เขากวางใหญ่มาก
เป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะเป็นชั้นๆกี่ชั้นไม่รู้นี่ปึ๊บแล้วก็ปิดได้แบบนี้
แล้วก็มีตัวพิเศษนะคะคือตัวปิด
ตัวหมุน อันนี้เขาจะมีถุงพลาสติกมาให้เวลาทำเสร็จแล้วก็
ใช่เผื่อเราทำขาย
ใส่เผื่อใครอยากผลิตขายนะคะทำขายได้ด้วยนะ
ใช่ค่ะตอนนี้พี่นดาตื่นเต้นมากเลยพี่นดาอยากทำแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะดาจะ เลือกเป็นลาย
ได้ไหนดีคะ
นี่ค่ะ ไม่รู้ว่า
ได้อะไรคะเนี่ย
พี่นดาเอาเป็นลายวงกลมดีกว่าเพราะว่าเอาลองทำง่ายๆก่อนชีมา เขาจะมีอันนี้มา เราต้องแกะอันนี้ออกด้วย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มบีบวิปครีมอุ้ย ทุกคน
บีบแยกกัน อ้าวหนูเปิดยังไงลูก
นี่พี่นดาเปลี่ยนมาใช้สีอื่นนะคะ ว้าว
สองสีก็พอชมพูเขียว บีบยาก เนาะอยู่แบบนั้น ไม่เข้าท่านะคะ
อืม
อือหือ
แปะดอกไม้
อืม อืม
อันนี้อะไรคะอันนี้ส่วนเกิน
เก่ง เก่ง
นี่อันนี้ส่วนเกินค่ะ
ว้าว
นี่ไงคะเป็นดอกไม้แล้วเห็นไหม
โอเคไหม
โอเคมากเลยแต่ว่าพี่นดาคิดว่ามันมีเรซินอยู่นี่ไง
เดี๋ยวเราจะมา อัปเดตฝีมือพี่นิดาให้ดูนะคะ
ใช่เพื่อนก็ขายสติกเกอร์ด้วย
หรอเท่ากันละสิบบาทแล้วค่ะ นี่พี่นิดาลองติดแบบสติกเกอร์นะคะ
อันนี้ก็ไม่เท่ากัน
โดน
ดูหน้าที่ น้อง นี่ค่ะ
อือหือ นี่ง่ายสุดง่ายกว่าบีบอีก
คิด DIY อยู่นะว่า มันจะเป็นแบบไหน
อืม อือหือตอนนี้ทำไปได้หลายอันแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังบีบแมวอยู่ค่ะ
มันเข้าท่าไหมอะ
ได้อยู่
ก็ได้อยู่นะคะ พี่นาดาเอาน้องกระต่ายตัวหนึ่งกับดาวดีกว่า อืม อือ
อืม
ว้าว สวยมากเลย พี่นาดาก็จะ ทำน้องดาวนะคะ วางค่ะวาง
อือหือ
ว้าว
อือหือขอดูหน่อยค่ะ
ว้า ว
ตัวนี้น่าจะโอเคปะอุ้ยสวยนะตัวเนี้ย
แต่พี่นาดาว่าอันที่สวยที่สุดคืออันแรกกับน้องดาว
อือหือตัวนี้สวยค่ะ
แต่น้องโบนี่ไม่น่าจะไหว เพราะว่าละเลงไปแบบมั่วตัวเลย
อืม
มาดูผลงานการบีบของพี่นาดากันค่ะอยู่นี่
ว้าวนี่มันอะไรกันกันเนี่ย
มันคือพวงกุญแจค่ะทุกคน
โอ้โหอันนี้รูปอะไรไม่รู้
รูปโบค่ะอันนี้เป็นคริสต์มาส
อือหือนี่แหละค่ะ
นี่ก็จะเป็นเอ่อพินดาติดมั่วนะคะ แคนดี้
เว้ยอันสตรอเบอรี่น่ารักนะ
พี่นาดาไม่เข้าใจนะทำไมพี่นาดา
นี่อันนี้อันนี้น่ารักอ่ะตัวนี้น่ารัก
ทำทำไมพี่นาดาถึงไม่หาอันนี้ให้เจอ
อุ้ยอันนี้อันนี้ตัวแรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทำไมพี่นาดาถึงไม่หาอันนี้ให้เจอพี่นาดาจะได้เอา candy มาติดใส่ candy แล้วก็เขียนว่า sweet คือหวาน
โอ้พอมันแห้งแล้วมันสวยมากเลยนะคะทุกคน
ใช่ค่ะอันนี้คือ
เราต้องรอให้มันแห้งก่อนหนึ่งคืนใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
โอเคมาดูพี่นายดาจะแขวน ใส่ต้นไม้กัน อะไรนะเขาเรียกอะไรคะตัวบีบเหรอ
เซตทำพวงกุญแจ
อ๋อเซตทำพวงกุญแจ
พี่นาดาสั่งมาจากจีนค่ะทุกคนดูดิ
ใช่อันนี้เราสั่งเป็น pre-order มาจากประเทศจีนใช่ไหมลูก
อ่า
โอเคค่ะทุกคน
วันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ไป เอ้ย